สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำหมึกกรอบ ให้กรอบนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราไปกินหมูกระทะที่ร้านทำไมหมึกเขากรอบ เวลาเราทำที่บ้านซื้อมาเป็นตัวๆแล้วทำไมถึงไม่กรอบ ไม่กรอบเพราะว่าแถมยังเหนียวอีกต่างหาก วันนี้เรามีวิธีกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็แกะถุงนะคะ ล้างทำความสะอาดหนึ่งรอบ หมึกกรอบนี่ก็ขนาดสองตัว สองตัวก็ประมาณหนึ่งเกือบเกือบโลนะคะ ก็ตัวใหญ่พอสมควร เมื่อเราล้างทำความสะอาดน้ำเปล่าไปหนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มีดเลยค่ะ มีดตัดยางยางวงออกนะคะ แล้วก็ดึงหัวแยกแยกกับตัว แบบนี้ค่ะ การทำหมึกกรอบที่ซื้อจากตัวตัวเราซื้อมาจากตลาดหรือว่าตามห้างนะคะ เราก็สามารถทำให้กรอบได้เหมือนร้านหมูกระทะค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แยกหนวด เอาลูกกระตาออกนะคะ แล้วก็เอาตรงที่สิ่งสกปรกที่ติดมากับหัวนะคะ เอาออกให้หมด หลังจากนั้นเราก็แยกนะคะ ดึงหนวดออกแบบนี้ค่ะ ช่วงบริเวณหนวดก็จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่เหนียวและมีปัญหามากๆ ก็คือช่วงตัวของเขานั่นเองค่ะ เมื่อปลาหมึกกรอบตัวใหญ่ก็จะมีความเหนียวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะดึงดึงที่ไม่ใช้ออกไปค่ะ บริเวณหนวด จัดการช่วงหนวดก่อนนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นเลยค่ะ วิธีการหั่นเราก็หั่นครึ่งนะคะ ครึ่งตัวก่อน แล้วก็ลอกบริเวณคาบๆนะคะ ออก หลังจากนั้นเราก็มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ ก็ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการบางจนเกินไปก็จะทำให้รสชาติกรอบของเขานะคะ ลดน้อยลง เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เคล็ดลับนี่เลยค่ะ การทำหมึกให้กรอบก็คือการปอกหนังเปลือกออกนะคะ แบบนี้ค่ะ คือลอกออกปริมาณมากๆ ถ้าเราลอกรอบแรกเราไม่แน่ใจเราก็หักท่อนกลางนะคะ ออกไป เราก็จะมีหนังติดแบบนี้นะคะ ใสๆ เราก็เอาหนังนี่แหละค่ะ ใสๆออกไปเลยค่ะ จริงๆแล้วความกรอบไม่กรอบนะคะ ก็อยู่ที่หนังนั่นเอง จากการที่เราทดลองทำนะคะ ก็คือหนังเป็นตัวที่ทำให้เหนียว ฉะนั้นเวลาเราทำเองกินที่บ้านนะคะ เราก็จะดึงหนังลอกออกไปค่ะ วิธีการลอกแสนง่ายก็คือนอกจากหั่นแล้วเราก็หักท่อนกลางแล้วก็ลอกปอกเปลือกออกนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดนะคะ โดยการล้างน้ำหลายๆรอบ เพื่อที่สารเคมีที่มาติดมากับหมึกกรอบต่างๆนะคะ ออกไป ก็เป็นอันเสร็จพร้อม นี่นะคะ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถนำไปปรุงอาหารตามใจชอบ ก็คือไปกินกับหมูกระทะหรือว่าผัดกับไข่ก็อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Tangmo ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ